Sabina ค่ะ
อนันต์อันวาครับ
พาเด็กๆ The Face ไป train ตอนที่บีเป็น Master Mentor ไปเล่นที่ Movement Playground ค่ะ เป็นเกี่ยวกับกีฬาที่เขาเล่นอยู่แล้วก็คือ Parkour Free Running อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานเยอะมากก็เลยไม่ได้มีคิดเกี่ยวกับเรื่องมีแฟนหรืออะไรเลย
ใช่อันนั้นก็ไม่ได้คิดด้วยแค่เป็นคนสวยธรรมดา ไม่น่ารักเลย <laughs> ใช่ว่าตอนนั้นก็แบบว่ารู้จักกันเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆ spend time ด้วยกันรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็อันนั้นก็เริ่มสนใจนิดหน่อย courageous มากในแบบว่าไม่ว่าจะเป็นในการทำงานหรือว่าเล่นกีฬาใหม่ๆกับอนันต์อะไรแบบนั้นอันนั้นก็ impress ในเรื่องเล็กๆอันนี้ตอนแรกแล้วก็มันเริ่มแบบว่า admiration มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเริ่มตรงนี้นะครับ
คน admire เขาเยอะมากนะ แล้วเราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นอนันต์อันวาไงนึกออกไหมเราไม่รู้เลย
เกิดไม่ทัน
เออเกิดเกิดไม่ทันด้วย <laughs> แต่ว่าจุดจุดหลักๆเลยคือ ตอนนั้นก็แบบว่า admire เหมือนคนอื่นเขา แต่พอได้แบบออกไปข้างนอกที่เขาชวนแล้วได้รู้จักเขามากขึ้นเนี่ย เราก็เลยหลง personality เขาอะค่ะแบบเออเข้ากันได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบคิดก็ มันมันใช่อ่ะ <laughs> มันใช่อ่ะไม่รู้จะอธิบายไง คือบีอ่ะเป็นคนที่ต้องมี step นึกออกปะคะถ้าเดทก็คือมันต้องเดทแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ก็ชวนออกถ้า you say yes ที่จะออกมาทำกิจกรรมกับเรา นี่คือเดทแล้ว <laughs> นึกออกไหมแล้วเราก็เลยแบบว่า
เนี่ย เรื่อยๆออร์แกนิกธรรมชาติ
you ไม่คิดจะแบบว่า เราก็เลยเปิดศึกเลยค่ะ เราพาเขาออกไปเดทแล้วก็ ขอเขาเป็นแฟนนะคะ
<laughs>
ร้านอาหารที่เขาชอบนี่แหละแล้วก็แล้วก็เออใช่แหละ คนนี้สนุกอยู่ด้วยเลยสนุกก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจองไว้ก่อน แล้วก็ถามว่า do you wanna be my boyfriend
อืม
<laughs> แล้วก็เขินนะแต่ว่าเราก็ทำเป็นเท่นึกออกปะ
อืม
เขาก็ say แบบว่า
อืมก็ข้างนอกก็บอกว่าเออโอเคเรา confident แต่ข้างในอันนั้นก็กำลังถามตัวเองว่าเรายังไม่ใช่เป็นแฟนกันเหรอ
เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
<laughs> ผมเรานึกว่าเป็นแฟนกันมาแล้ว
ในหัวเขาคือ สองเดือนคือเราเป็นแฟนกันแล้วไง ก็เนี่ยชอบเออเองว่าเดทแล้วเป็นแฟนแล้ว
<laughs> แค่อยากชวนให้แบบว่ามาทำอะไรสนุกสนานด้วยกันไม่อยากแบบว่าบังคับให้บอกว่าเฮ้ยมามาเดทนั้นหน่อยแค่บอกว่าเฮ้ยมีอะไรสนุกสนานเกิดขึ้นนะไปทำกิจกรรมนี้ทำอะไรนู่นมาร่วมสนุกด้วยกันมันมามาทำด้วยกัน
อืม อะ salsa class แบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระโดดตึกเอ้ยนู่นนี่นั่นเอ้ยอาจจะไม่กระโดดตึกแต่กระโดดแบบบล็อกไม้อะไรเงี้ยเพราะเราเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะสอนนู่นสอนนี่แบบอะไรที่เกี่ยวกับกีฬาเกือบทั้งหมดเลยค่ะวอลเลย์บอลแบดเอ้ย
<laughs> ก็ติด
ใดๆใดๆพูดได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ
อืม
โชคดีที่แบบว่ามีคนชวนทำอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราอยากทำมานานแล้ว แต่ไม่เคยมีเพื่อนหรือว่ามีผู้ชายคนไหนที่อยากให้เราไปทำแบบนี้กับเขาอะ
สเปคของนันคือคนที่นันแบบว่าทำอะไรที่นันอยากทำอยู่แล้วเขาก็เป็นคนที่ active มากดูแลตัวเองชอบกิจกรรม sporty หน่อยอะไรแบบนั้นนี่เป็นอย่างหนึ่งที่เราแชร์กันได้ก็เลยชอบมากนะครับ
ตอนแรกเขาไม่ใช่ไอเดียเรา ตอนแรกไม่ใช่ แต่พอได้รู้จัก <laughs> เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ทำให้ชีวิตเราสดใสขึ้นจากผู้หญิงที่แบบว่าเคร่งเครียดอะไรไปหมดเนี่ยไหมทุกอย่างมัน tense ไปหมดกลายเป็นคนที่แบบว่าเออเราก็เป็นเด็กได้นี่หว่าเขามีวิธีของเขาอะที่จะทำให้ผู้หญิงหลงมั้ง <laughs> เขา trick เยอะเขาแบบว่าเขาเขาเคยเป็น
ทริก
bad boy เขาจะเป็นคนไม่ปากหวานค่ะ แต่เขาจะมี body language ของเขาอะมันจะมี charm อะมันจะมีแบบว่าโอ้โห มันจะมีพี่อธิบายไม่ถูกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันจะมีลีลาที่แบบว่าเราจับได้ว่านี่ไม่ใช่เพื่อนนึกออกไหมคะ อันนี้บีบอกเลยนะว่าเราเป็นคนที่แบบชัดเจนมากในเรื่องของแบบไม่ได้ใส่ใจเรื่องแบบคุณต้องซื้อของขวัญนะวันเกิดฉันของกินคือของขวัญนะ <laughs> ถูกไหมพาเราไปกินข้าวอะ <laughs> แต่ว่าชิ้นแรกที่บีได้จากอนันต์คือตอนช่วงแรก ๆ ที่เราคุยกันตอนที่ยังไม่เป็นแฟนนะคะ เราแสดง drag queen drag show แล้วเขาก็เอาดอกไม้วันวาเลนไทน์เออวันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว
อือฮึ
เขาก็เอาดอกไม้สีม่วงเป็นดอกไม้แบบปลอมแบบตั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกุหลาบค่ะมาให้เรา แล้วหลังจากนั้นเราก็คุยกับเขาเลยว่าหลังจากนี้ไม่ต้องแล้วเพราะเราเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนี้ ฝุ่นมันขึ้นอ่ะ มันไม่มีใครดูแลเข้าใจไหม
คนนี้เก่งกว่าในการแบบว่าหาอะไรแบบว่า special นิดหน่อยมาให้ทำ candle เองมามาให้อนันต์อะไรแบบนั้น caring ในสิ่งเล็กๆทำงานอยู่หรือเล่นเกมอยู่เขาจะมาทำกาแฟหรือชาร้อนให้อนันต์ให้ให้อะไรเล็กๆแบบนี้อ่ะที่อนันต์แบบว่าโอ้ชอบมากเลย
อืม มันกินได้เห็นไหม <laughs> มันมันจุดได้จริงอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นของที่มันใช้จริงๆอ่ะ
<laughs>
ถ้าไม่ใช้ก็คืออย่าแบบอย่า